สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับกับทีมงานรถดั้มวังหิน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา ได้อัปโหลด วิดีโอให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เพราะว่าติดภารกิจ ทางน้ำนะ ติดเหล้าครับ ตอนนี้หน้างานเราอยู่ที่บ้านบุสูงครับ กำลังสร้าง ไปรษณีย์แห่งใหม่นะครับ สำหรับคันนี้ครับ
ออกไหนบ่ออกไหนบ่
คันสีเขียว
ออกไหนแล้ว
อีเขียวแมลงวันฮะ ของน้องบอล น้องบอลดัมซิ่ง วันนี้มาขับเองครับ
เปิดเพลงง่ายนี่หรอเปิดยังไงเนี่ยมาเยี่ย
ได้โคบิโก้ร้อยสี่สิบ ของ ปิยพัฒน์ค้าไม้นะฮะ วันนี้มาตักให้ ดูจากหน้างานครับ ขุดบ่อประมาณ หนึ่งไร่เศษๆนะครับ
น้ำเต็มสระ
ตอนนี้จะเห็นจากสภาพสระ รู้สึกว่าน้ำเกือบเต็มแล้วนะฮะ อีกประมาณห้าสิบเซน ทีมงานรถดำเรามาด้วยกันสี่คันครับ เหลือแค่น้องต้าน้องต้าดินด่วนนะครับคนนี้ครับ รู้สึกว่าจะวิ่งไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เอารถมา ปากบ่อพื้นดินจะบวมๆนิดนึง ก็ต้องดันกันออกนะครับ ส่วนคันนี้ครับ ฮีโน่ ข้างหลังคือเบนเทนนะลูกการ์ตูนเบนเทน ตอนนี้ติดแล้วครับล้อฟรี อ่ะ ตั้งหลักมาใหม่
โอ้โหใส่หน้ากากอีก
ดูครับ
<laughs> เสีย มันอยากให้หน้ากากเพื่อน
มีการปิดบังอำพรางใบหน้า เสร็จจากภารกิจวิ่งดิน ก็คงจะปล้นร้านทองต่อครับ เห็นได้จากลักษณะของการแต่งตัวนะครับ หมวกก็จะเป็นหมวกอ่าของ <laughs> หมวกหมวกเขาเรียกหมวกหมวกยวนนะ ร้อยเจ็ดห้า แรงแต่ว่าก็ต้องดันกันทุกรอบออกไป ดินที่ขุดใส่รถครับ ทั้งเปียกและหนักพอสมควรครับ รอบนี้ออกได้ครับ ไม่ฟรี
มาดูเนก้าขาวของเราครับดูเนก้าขาวของเรา
อ่ามาดูคันนี้ครับ
ไปได้ไหมครับ
เดก้าสีขาว ขวัญใจน้องต้าคันนี้ มือใหม่ครับเพิ่งหัดขับแค่ไม่กี่เดือน
อ้าวไม่ได้ซื้อมันไม่เป็นไร
ถนนกว้างๆเนี่ยต้องยกให้เขาครับ กว้างกูก็วิ่งคนเดียวแคบกูก็วิ่งคนเดียวใครสวนมาต้องหลบกูหมดฮะ สำหรับคนขับของเราคือ โจ้ เด็กซิ่งกกอฮะ
พอละมันอยู่ออกก็ได้ เลยแต่ไม่แห้งอยู่
ดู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 หน้าหน่อยครับดูหน้าหน่อย
อย่าอย่าปิดบังหน้าสิครับเอาเอา
คนนี้ยังโสดครับ สำหรับหนุ่มๆคนไหนที่ชอบแบบขุดทองอะไรประมาณเนี้ยเออติดต่อได้ครับ Facebook โจ้ เด็กซิ่งกกอฮะ
มันทำไมที่ขาแห้งไหนสิ เด็ก ที่ด่าไป โอ้ยรถต่อไปครับ ฮีโน่ เอฟ ซี ครับผม
เรื่องความแรงต้องยกให้เขา เรื่องควันเนี่ยก็ของเขาอีกเหมือนกันนะ ควันจนมองไม่เห็นรถครับ
เขาอีกมองมองเหมือนกันจีล่ะ แต่ไม่เป็นไรขายหนาเลยสิ ขายหนาเลย
โอ้ยขับรถนั่นเขาบ่ได้ใส่แต่กำลังรถเขาต้องใส่สมองนำ
สมองอีกแล้ว
ดูคำโม้ก่อน
รถแรงรถไม่แรงถอยไปรถแรงก็จะคุย โอ้
แรงไม่แรงกูไม่รู้ครับแต่กูจะโม้ไว้ก่อนฮะ เอามาดูจะได้ดันออกไหม โอ้
อย่าโม้ครับอย่าโม้อย่าโม้
ล้อซ้ายจมไปแล้วครับ
ดูดูหน้าตาคนขับหน่อยครับดูหน้าตาคนขับหน่อย
มีการเยาะเย้ย มีการเยาะเย้ยจากกองเชียร์ จากสภาพที่เห็น อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทุกวันนะครับ
โอ้ยแก้ไปก่อนเลยครับนี่โอ้ยแก้ไปก่อน
ตกมาครั้งแรกนะน้ำเกือบเต็มสระ ที่เหลือก็ ตกทุกวันในช่วงค่ำวิ่งได้แค่วันละไม่กี่เที่ยวครับ มาดูคันนี้ครับ เอฟ บี หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงครับ สำหรับคนขับนั้น พี่นัทครับพี่นัท หรือ พี่ตุ๊กนั่นเองฮะ คนขับยังโสดนะครับรูปหล่อโสด สาวๆท่านไหนที่สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย เสยครับ ที่ไม่มีแฟนเนี่ยเพราะยิงนะฮะ
แสดงว่าไม่ได้ยินครับ <laughs> พี่ตุ๊ก เอาลงเนี่ยเอาลงเนี่ย นี่นี่เอาลงเนี่ยเหนียวลงเนี่ยผ่าเหรอขาลงเนี่ย
โอ้โห โผล่ออกมาแอคหล่อให้เราเห็น นอกจากจะเห็นได้ที่ งานวิ่งดินแล้วยังเห็นได้ตามงานหมอลำซิ่งต่างๆพี่นัทของเรา
ไปได้ไหมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเอาไมโครดันดางออกไว้ก่อน ไปไปไป
รถ จมไปแล้วครับล้อหลัง อ่า ไปได้สบายแล้ว
หนีไปเลยบัดนี้
อ้าว ยังไม่ได้อีก
ฝากคุณมวนจะไหนสิ่งฝากตลกตลกเนี่ย
โอ้โห ควันยังกับบั้งไฟแสนครับตอนเนี้ย ถ้าไปได้แล้วไปเลยไม่รอใครด้วย ข้างหน้าที่เห็นคือพื้นที่ที่เราเอาดินไปถมครับเป็นสถานที่ที่ก่อสร้าง ไปรษณีย์แห่งใหม่นะครับของ อำเภอวังหิน ระยะทางที่เราวิ่งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ วันนี้เลยเลือกมาแค่สี่คัน เรามาจบที่คันนี้ครับ เป็นคันแรกที่เราได้อัดคลิปให้ทุกท่านได้ชมกัน น้องบอลครับน้องบอล
จอกแน่
มีเสียงตะโกนด่าว่ากระจอกแท้งานในตอนนี้เหลือประมาณ สักร้อยร้อยกว่าเที่ยวนะครับ ว่าถ้าหากว่าไม่มีอุปสรรคฝนไม่ตกวันนี้งานก็คงจะแล้วเสร็จ
เดินนาเดินนาเดินนา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เราคงต้อง ยุติการบันทึกวิดีโอ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม